นับจากนี้อย่าแปลกใจถ้าคุณจะเห็นว่าใครบางคนมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปหลังจากลูกสาวของพวกเราเดินเกมรุกบุกแหลก
อีอะไร อี困นะ 都困马了，困อี困马了。
ลางสังหรณ์ของผมเชื่อลึกๆว่าจากนี้ มีการพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นแน่ๆ ลองมีใครสักคนกล้าอ้อนใส่คุณว่า เขาสนิทสนมกันขนาดไหน
吹牛对， <laughs> 快内嘛，吹牛对皮呢。 <laughs>
อีกอย่างถ้าลองลูกสาวเราประกาศว่าแพ้ผู้ชายอ่อนโยนทนไม่ได้ใจละลายกับผู้ชายใจดีบ่อย ถ้าคุณเป็นผู้ชายคนนั้น จะไม่ใจอ่อนเพิ่มความอ่อนโยนมอบให้ต่อขุยอันเชียว
หรือ
แต่ว่า Kuian แพ้องยงบอยถ้า บอยมี บอย就是องยงผู้ฉัน องยงมา ตู Kuian ตาตู Kuian ผู้ ตาองยง ผู้องยง Kuian 就是เฮ้ย อะไร อะไร <laughs> ทำไมองยงมา อะไร อะไรอ่ะ ทำไมองยงมาค่ะ อะไร <laughs> จริงๆยงค่ะแควนยง ฉันคิดว่าฉันแพ้
ต้องบอกว่าอยู่ไม่นิ่งดีกว่า
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย สักท่อนหนึ่ง
ร้องได้แต่
นี่ชอบวงอะไรวะชอบวงบัสชอบใครสุดในวงบอกสองท่านหน่อยด้วย
หิโมโตะค่ะ
ต้องบอกว่า น้องน้อง น้องเด็กๆรุ่นใหม่ใช่ ยุคนี้ต้อง วงบัส
มาร์คีส
วัยรุ่นโตแล้ว
ใจว่าใช่เธอ ไม่มีเหตุผลที่มากมาย แค่ใจฉันรักเธอ